เนี่ย
เอาอธิบายดิพี่
อันนี้มันเป็น อะไร
วิธีต่อ ไอ สายไฟ ต้นนะ ไอ เรา เอาได้เนี่ย ไฟสายไหมไฟสายมา ไฟสายมา แก่งปวดวะ ยังชัดกว่าอยู่
แดงคอมมอนเนี่ย
อย่ามุงอย่ามุงดิ
เอ๊ะ
สายเขียวก็เข้าด้วยกัน นี่ ดูนะครับ นี่ก็เข้าสีเขียวนะ เงินแดง นี่หน้าเครื่อง
ใช้
สาย
ให้ผมก่อน กระจายมาเนี่ยบ่
ตัวนี้คือสีดำสีดำมือต่อตัวนี้
สี แดงคอมมอน
ก็ต่อ ไอ้ที่มันจะไปเนี่ย จับต้องเลยใส่ตัวนี้ข้างล่าง
โอ้แกะออกอยู่เว้ย นึกว่ามันจะนั่นใส่ง่ายเขาทั้งหมดเลย
คือ วงจรไฟ ตัวสีเหลืองก็ ลงข้างล่าง แดง
แม่
ตัวนี้ทาง คอยร้อน นะอันนี้ก็เป็นพัดลม เยอะดูด
สีแดง
เอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตัวไหนพี่
สีแดงคอม
สีแดงคอมตัว C
จะมาจากคอมมอน
แล้วสีน้ำเงินเป็น R
ย่อมาจากรัน
แล้วสีเหลืองเป็นตัว S นะครับ
น้ำเงินรัน
เดี๋ยวชื่อย่อเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เอานี้ก่อน เน้นๆคือสีแดง C คือสีแดง R สีน้ำเงิน เหลืองส่วนสีตัว S นะครับ ตัวสีเหลืองนี้ต่อมาจากสายนี้นะครับ สีเหลือง ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่เทน ตัวนี้ครับ
สตาร์ท
แบบสตาร์ทนะครับ คือสีเหลืองตัวนี้คือลงข้างล่างนะครับ อย่างนี้
ไม่จานก็ทำแบบนี้
และสีแดงตัวนี้ก็ลงข้างล่าง และสีน้ำเงินตัวนี้ก็ลงข้างล่างนี่สามสายนะครับ สามสายตัวนี้ นะครับเราไล่ต้องไล่ให้มันถูกนะครับ ไล่ไม่ถูกนี่ไม่ได้เลยนะครับ แดงเหลืองเหลืองเส้นนี้นะครับที่ต่อมาจากตัวนี้ นะครับ นะครับ ในการต่อก็
สายคอมเหรอ
นี่ก็คือคอม ไว้สำหรับเดินเครื่องหรือหัวใจของมัน
เหลืองไงเหลืองนี่ยังไงพี่ เหลืองสีเหลือง สตาร์ทเนี่ยมันออกมาจากนี่เนี่ยเห็นไหม สตาร์ทเหรอเหลือง เนี่ยเขาเรียกว่า cap start มันก็สตาร์ทดิแล้วตรงนี้ดิ
นี่เขาเรียก cap start ตอนเย็นได้เห็นแน่ๆพี่ตอนเย็นเปิดดูได้เลย ลงไปแล้วสองวิดีโอแล้ว ตัวนี้ชัดหน่อยวะ
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยวางวางเออ
ให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนนะ
เดี๋ยว ใส่สีดำลงใส่เสกลงมา
วิธีการสอนของลูกพี่นะครับ พี่เล็กของเรา
โอเค ประกอบเลย
แล้วก็เข้ามาขั้นตอนการประกอบ แล้วก็จะไปติดตั้งกันจะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ นะ โอเคสายไฟจบแค่นี้นะครับต่อให้มันถูกนะเพื่อนๆนะครับต่อเลยนะครับ ตอนนี้มาไล่สีมันมีสีดำสีขาวสีน้ำตาลครับ
ไอ้เต้นมาเนี่ยไอ้เต้นไอ้เต้น ไอ้เต้น ไอ้เต้นเลย ไม่ติดว่า ไอ้เต้นคุณบ้าไอ้เต้น เป็น
สายสีน้ำตาลคือเป็นสายอะไรพี่ สีน้ำตาลครับ
สายนี่แหละ
มี
สายแคปไง เอ้ย
ไอเสียงนี้ไม่เกี่ยวนะครับเสียงนี้ไม่เกี่ยว
เฮ้ยเนาะ ทางฟ้าสีน้ำตาลเลยสีฟ้าเนี่ย
นี่คือ อ๋อนี่ไงพี่
มันเล็กกว่าไหมเนี่ย
ต้องบีบให้แน่นนะครับ ให้แน่นอย่าให้หลวมอย่าให้หลุด แล้วก็ต่อเข้ากับตัว
แล้วสายนั่นน่ะพันด้วยเทปเป็นสายพันแล้วก็ตัดตอกยาวไว้หน่อยไม่งั้นจะตึงซะจนไม่รู้
อ๋อยาวยาวนี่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 
ตึงรัดสายไฟเนี่ยมันเกิดเข้ามุมเข้าอะไรเข้า แล้วก็เอาเทปเป็นสายพันรวบแล้วก็ตรงเนี่ยตรงที่รูเข้ามันจะบาด ทำงานบางทีทำทุกอย่างดีหมดผิดพลาดอยู่จุดเดียวมันก็ไปทั้งหมดอ่ะ
สีน้ำตาลเข้าตรงนี้นะครับ สีน้ำตาลก็ต่อเข้า
เตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์มาเลย
คัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์มันก็เนี่ย
ขันรถครับผม
แล้วก็ต่อสีขาว เขาเรียกว่าคอยเหรอพี่ตัวเนี้ยสีดำๆเนี่ย คอยไฟใช่ปะ
เก็บลม
แคปพัดลม ตัวนี้หันไปทางไหนก็ได้ใช่ไหมพี่ตัวเนี้ย
ได้
อ๋อ ครับ ก็ต่อเป็นพ่วงกลางอย่างนี้นะครับ ต่อยาวเป็นแบบ
โอ้ยนี่ใครมาชนนี่วะเนี่ย
คือสีขาวก็ต่อเข้าต่อกันเลยนะครับ สีขาวมีสีน้ำตาลกับสีขาวตัวนี้คือต่อแบบเนี้ยเรียกพ่วงสายสองนะครับ แล้วก็เข้าตัว
นิวตัน
นิวตัน ตัวข้างล่าง ครับ ดูกันชัดๆง่ายๆคือตัวนี้ นะครับ ตัวข้างล่างตัวนี้เลย ใส่สายคือตัวสีขาวตัวนี้นะครับ นี้ แล้วก็มาสายสุดท้ายก็คือสายสีดำนะครับ สายสีดำ ไปจากตัวนี้มา
ยาวไปเปล่าวะ
เก็บพันได้ดิ แล้วก็เข้า ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวข้างล่างนะครับ สีดำไล่ไล่ไล่มา
ต้องรัดให้แน่นๆ
ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรพี่ ตัวที่สตาร์ทเหมือนสตาร์เตอร์ไฟนี่เราเนี่ยพี่
นั่นแหละ
นี่ครับสายสีดำพ่วงลงมาก็คือใส่ข้างล่างตัวสี
อันนี้สตาร์ทคอม อันนี้สตาร์ทพัดลม
โอเค เสร็จแล้วครับ